สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว Facebook และชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับสินค้าใหม่ของร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ วันนี้มาในค่ายสีแดงนะคะ พี่แดงเทาของเรา EF453T นะคะ ยันม่า 45 แรงม้านะคะ สวยๆเลย EF453T คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 53 นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นผานพรวนนะคะ สภาพสวยๆ เก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดรอบๆคันกันนะคะ ยันม่า EF453T นะคะจดทะเบียนปี 53 นะคะ 45 แรง เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ 0910062972 นะคะ 0910062972 ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ อยู่ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นผานพวนนะคะยางใหม่ 4 เส้นนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะคะ 295,000 บาท จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่ 0910062972 นะคะ ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ พร้อมใช้มากๆเลย ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ ลูกค้า ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ 45 แรงม้านะคะ ยันม่าพี่แดงเทาของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมคลิปวิดีโอการทำงานของตัวรถกันนะคะ จะไปไหน เขาบอกจะไปกำแพง